จัดไปครับแปดดาวตัวแรก ฮึช ได้ skill แล้ว Flame Shot ครับ Attack ยี่สิบเท่าครับ สเปดด้วย ต้อง level up ก่อนสินะ Black King EDWARD ครับ ไม่มีกบเขียวเหลือเลยเหรอ เฮ้ย ครับรวมล่างครับ ได้ใช้ที่กบแดงแปดดาว เดี๋ยววันอาทิตย์ก็คงจะลองเปิดหากบแดงแปดดาวดูครับ เผื่อจะได้อีก โหขึ้นทีครับ เจ็ดล้าน คูณยี่สิบ ออก Attack ทีก็ หนึ่งร้อยแปดสิบล้าน เอ้ย หนึ่งร้อยสี่สิบล้านครับ อ่ะ ไปลองดูกันสักนิดแล้วกัน ยังอัพไม่เต็มเลยนะ ก็เอาเท่าที่เห็น เดี๋ยวเลเวลเต็มแล้วจะมาอวดอีกรอบนึง เก็บเลเวลจุดนี้ครับ พอสู้ได้แล้ว พอมีตัวเก่งขึ้นก็ มาด่านยากๆขึ้นได้แล้ว แต่โหลดเข้าเกมยากมากเลย โอ้โห ขึ้นบอกด้วย อึส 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 ออก skill แล้ว ออกพ่นไฟไป เดี๋ยวสิจะแรงขนาดไหน ไม่ไหวเว้ย สองตัวไม่ไหว โอเค เดี๋ยวนี้จะตื้อได้สักขนาดไหนครับ skill มันก็แค่พ่นไฟนะครับ อย่างที่เห็น ไม่ค่อยออกแล้วด้วย มาแล้ว ฟูไม่เห็นเลยวะ พวกเยอะไปหน่อย นี่ไงพ่นไฟ พ่นไฟทีน่าจะหงาย น่าจะหายเกลี้ยงนะ โอ้โห ถึงฐานก็ดอกเดียวครับ ต้องไปด่านอ่อนกว่านี้หน่อย ก็ไว้ให้มันเต็มๆกันแล้วแล้วกันครับ แล้วค่อยมาดูกันอีกรอบ แจกของอีกแล้วครับ อ่ะ สวัสดีครับกับ LINE Rangers พูดไปด้วยแมวมาไถด้วย ปิดไปซิพวกนี้ จบกันไปแล้วครับ ไม่มีอะไรไปเปิดอีกแล้ว ขออภัยด้วยนะครับ ที่อัพเลเวลได้ไม่เต็ม ขออภัยจริงๆ ก็ต้องทำอะไรหลายๆอย่างไงครับ หลายคลิปแล้วช่วงบ่ายก็ไม่สามารถทำได้ด้วย เพราะอากาศร้อนสงสารคอม โอเคมาคำนวณ damage กัน คนยังจะตายเลยครับ เป็น เก้าจุดสี่ ล้านแล้วกันนะครับ เก้าจุดสี่ศูนย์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  Fatal Frame เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบ เท่า คูณ ยี่สิบ นี่ครับ damage หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านครับ มีใครไม่ตายบ้าง เอาเว้นแต่ ไอ้พวกนั้นนะ ไอ้พวกนั้นน่ะ เราจะลงไหนกันดีครับ โชว์ skill กันกับตัวด่านปกติกันแล้วกัน โอ้โหลดนานจัง รอหน่อยแล้วกันนะครับ ครับเข้ารอบแรกก็จะเป็นประมาณเนี้ย ก็สัญญาว่าจะทำเสร็จวันนี้ใช่ไหม เราก็ทำเลยแล้วกัน damage ขนาดนั้นมันก็ตายหมดแหละ เอาด่านนี้แล้วกันครับ ด่านนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าร้อยแปดสิบแปดล้านคูณสามเท่าไหร่วะ แป๊บหนึ่ง เก้าจุดสี่ล้าน เก้าล้านสี่แสนคูณยี่สิบ ออก skill เท่านี้ buff โจมตีอีกสามเท่า ห้าร้อยกว่าล้านครับ ห้าร้อยหกสิบสี่ล้าน เอาเดจัดไป เนี่ยเพื่อนเทพผมก็มีประมาณนี้นะ ถือว่าเทพหรือเปล่า ชื่อเป็นระดับ super master เนี่ย โอ้โห buff โจมตีเพิ่มอีกอะจัดไป คลิก คลิก โปร โปร บัฟโจมตีแล้ว โห บัฟเลือดด้วย โอ้โห เนี่ยตัวนี้เทพอยากได้ ไม่ได้โชว์ skill เลย ไม่ออก skill เลยอะ จบแล้วอะ รอบนี้แบบไม่เรียกเพื่อนแล้วกัน เอาไปด้วยแต่ไม่ใช้ โหดดีไหมครับ ผมเก็บเลเวลอยู่นี่ก็ขอประมาณนี้แล้วกันนะครับ มันค่อนข้างจะไม่มีปัญหา ค่อนข้างง่าย แต่จะดูระยะ splash กันด้วยครับ ระยะ skill ผมไม่ชัวร์นะ ไฟมันพ่นไม่ไกลเท่าไหร่ โอเค เนี่ยพ่นไฟ โอ้ ไปเลยครับ bye bye ถึงฐานนะครับ ถ้าระยะเนี้ยถึงฐาน ไปตัวเนี้ยพ่นไฟหาย เนี่ยยืนไกลด้วยครับ ถึงฐานนะครับ ระหว่างที่เดี๋ยวขวางจอสิพี่ เรียบร้อยครับ โอเคไหม หรือต้องไปด่านยากกว่านี้ โอ้โห ได้กบเขียวแล้ว อัพแป๊บหนึ่ง โอ้อัพก็จะเก่งขึ้นอีกเลย ได้สักทีครับ โอ้โห drop ยากเลยตอนอยากได้เนี่ย ที่จริงควรจะดองไว้สักหน่อยนะ แต่เพราะเราได้ตัวหกดาวด้วยไงครับ เราก็เลยต้องอัพจากหกดาวมาเป็นเจ็ดดาว มันก็หลายขั้นตอน ขึ้นมาอีกสามเลเวลครับ กบเขียว damage ขึ้นมาจาก เก้าจุดสี่ เป็น เก้าจุดแปด ครับ เอช พี ขึ้นมาอีกประมาณ สอง ล้าน โอเคครับ ไปลุยกันต่อ ที่มีจริงเราถ้าเรามีเจมตัวแปดดาวนะ มันก็จะช่วยฮิวได้ แต่เรายังไม่ครบครับ และเราก็ไม่รีบอัพด้วย <laughs> ก็เลยชักช้าอยู่ประมาณนี้ ตอนนี้ย้ายมาเก็บ สองหนึ่งห้า ครับ พอจะสู้ได้นิดหน่อย แต่อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ พยายามจับตาดูกันเองแล้วกัน แต่ระยะสปายเขาไกลครับไกล เนี่ยถึงฐานอะ ในชุดดำเลือดน้อยก็โดนอัดร่วงตลอดเลย ไม่ถึงฐานแล้ว แต่ก็จะเลยระยะได้ รอดูออก skill มาแล้วครับ พ่นไฟนี่ถึงฐานเลยเฮ้ยมันไม่โดนฐานนี่ โอ้ถึงนี่นะ ก็เกือบถึงฐานแล้วครับ โหยิ่ง buff โจมตีแล้วใครจะไปสู้แล้วครับทีนี้ รอดู skill ครับมาแล้วครับ skill เหมือนจะไม่ไกลนะโอ้ไกลกันเลยวะ โอ้ สุดยอด โหด อีกทีแล้วกันอะ ไปกะกันเองครับ ชัดไม่ชัด เก่งไม่เก่ง จะรู้ว่าระยะมันไกลขนาดไหนก็ให้ดูประมาณ มันมีด่านไกลกว่านี้แต่มันยากอะ ยากผมก็ไม่อยากเสี่ยงเพราะผมก็สู้ไม่ได้เหมือนกัน เพราะด่านเกินจากสองหนึ่งหกไปนี่ต้องยัดป้อมทุกฉากเลยครับ ยากมาก โอเค ดูกัน อ่ะ อันนี้รอให้เขามาก่อนสิ เออ แล้วเราค่อยลุย เนี่ยถึงนี่ครับ จะดูตัวใหม่มา เดนนี่เดินเร็วอะ เดินเร็วแล้วตีตีตีหนักด้วยนะ เอออ่ะ skill ไปครับ ดูเลือด mini boss ครับ ลดเท่าไหร่ เวลาโหสู้ได้วะ buff โจมตีแล้วด้วย โห โอ้โห <laughs> ถ้า buff โจมตีด้วยกระทุ้งสามที ป้อมพังครับ สู้ด่านง่อยกว่านี้ไม่ได้เลย ขวาดเรียบ อ่ะ ไปดูด่านยากๆแล้วกัน ผมเก็บอยู่สองสองห้ากะจะมาเก็บสองสองห้า แต่อันนี้อาจจะไม่ไม่โชว์เดี่ยวๆนะครับ คือให้เพื่อนลงไปช่วยด้วย ก็ดูระยะกันเอา มันก็น่าจะ splash ไกลสุดละ โคบี้มัน splash แต่ก็ไม่ไม่ไกลเท่ามัน auto ไป เพื่อความชัวร์ครับ โล่ก่อนแล้วกัน ถึงฐานไหมระยะนี้ ยังไม่ถึงครับ กดโล่ต่อ เพิ่มน้ำแข็งไป buff โจมตี โอ้โห buff โจมตีรวดเดียวครับ ออก skill ก็ล้มครับ เออเขาอัดฐาน สุดชิวอะ ไปสู้บอสโหดกันไหม เอาแบบ ไม่ ไม่ไม่ยัดป้อม ลองดูนะ แพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็แพ้บ้างก็ได้ <laughs> ไอเนี่ยบอสกวาดทุกตัว จะใช้วิธีกดโล่แล้วก็กดแช่น้ำแข็งแทน ดูซิว่าจะสู้ได้สักขนาดไหน สู้แล้วเขาจะตายหรือเราจะตาย โอเคไหม เนี่ยน่าเบื่อตรงนี้แหละ โอเคครับ มาแล้วครับบอสหรือเปล่า กดโล่เลย โอเคครับปรับโจมตีแล้วดูเลือดดูเลือดบอสลดครับ พอใช้ได้ไหมเลือดบอสขนาดนี้ล้มไปแล้วครึ่งหนึ่ง มาอีกตัวครับ กดฟรีดครับเอาดูซิ บอสตัวแรกล้มไปแล้วครับ ปรับโจมตีหายแล้วอ้าวขึ้นมาอีกทีครับ โหลดหวบเหมือนกันเว้ยอ้าวเว้ยบอสล่วงว่ะ บอสตัวจริงมามามาแล้วครับ โหไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวเจอไอ้นี่ไม่ไหว เจอไอ้นี่ยัดป้อมแล้วกัน กระทุ้งเข้าไป โอ้โหได้เกือบตายครับ อ้าวแซนมากวาดที่โอ้โหไม่ทันได้กวาด ไม่ทันได้กวาดครับ โอ้ใช้ได้ไว้ต่อยมาสวนได้ทีหนึ่ง โอ้แต่มาแล้วครับ เร็วขนาดนี้จะเอาอะไรไปสู้ โอเคสโลว์ได้ทีได้ทีนึงครับ มันสเปซแรงกว่าเราอีกอะ โอ้ไม่ได้ออก SKILL เลยแซน โอ้ ต่อยสักหมัดได้เออได้ต่อยอยู่ครับ ต่อยหมัดต่อยอีกหมัด จบแล้วครับ อัดแรงกว่าเราเยอะเลยอะ โอ้ย กระทุ้งทีครับ สองทีครึ่งครับ ป้อมแหก ยอมเขาครับยอมเขาซะ เปลี่ยนตัวดีกว่า ถ้าจะสู้อันนี้ต้องประมาณ เอาตัวสโลมาใส่ด้วยครับ อ่ะสองหนึ่งหกครับ ลองดูว่าจะยันได้สักแค่ไหนลองดู damage ด้วยครับ โอเคมาแล้วครับ ตกลงไม่ยืนชนนะครับเดี๋ยวพอได้ระยะเราจะ กด barrier ดูซิว่าจะอัดกี่ทีร่วง ใช้ item กี่อันถึงจะอัดร่วง ปรับโจมตีแล้วครับ อัดแล้วโอ้ล้มแล้วครับเรียบร้อย โอ้ยืนชนได้ครับ ปรับโจมตีแถมอีกนี้ ไอเทมชิ้นเดียวอยู่ครับ เจ๋ง เอาอะไรอีก ไอเทมชิ้นเดียวผ่านบอสผมก็ว่าเก่งแล้วนะ อ่ะสองศูนย์สี่ด้วย สองศูนย์สี่ ลองวัดกันตรงๆก่อนก็ได้ คือมันก็ไปกันหลายตัวนะ ก็ถือว่าอะไรกันไปเดียวๆมันก็ อ่ะเดียวๆก็ไม่เอาดีกว่า เป็นทีมเถอะ แล้วคอยมองครับ ต้องจับตาดูกันเอาเอง อัดรูได้งัดกันสู้ตรงกันตรงๆครับ ไม่ใช้ของด้วย โอ้ อ้าว ล้มแล้วเหรอ โดนอะไรเข้าไป เฮ้ย ไม่ทันมองเลย แซนก็กวาดได้ครับ โอเค ถึงฐานแล้ว โอเค ถึงฐานแล้วก็จบครับ สองศูนย์สี่ ไม่ต้องใช้ไอเทมเลยครับ โอเค โอเคครับ มาดูพลังการปิดท้าย ตัวนี้เทพไหมก็อย่างที่เห็นแล้วครับ เอช พี ก็เยอะ Damage นี่สิบล้านแล้ว SKILL คูณยี่สิบเข้าไปอีก สปาร์ด้วย โอเค แค่นี้แหละ จบ สวัสดี ลืมที่ประจำไปได้อย่างไร Battle Mode ครับ ห้าตาด้วยกระสายเก็บมา เล่นไปเมื่อตอนอัดคลิปแหละ ไปไปถล่มเด็กกันครับ แหม่ ฝ่ายตรงข้ามงัด ตัว super master มาเลยคงหน้าหงายกันละ ไปดูซิเราต้องใช้ไอเทมไหม ถ้าด่านถ้าด่านสั้นผมผมผมใช้นะไม่รอนะ แล้วก็ตกดีเว้ย ถอยหงายครับ บัฟโจมตีเงี้ยตายทุกตัว สังเกตกันเองครับ มันยืนอยู่ข้างหลังเอ็มหมัดตัวเนี่ย อ้าว นายไม่สู้เราเลยอ่ะ ปากดีครับ ปากดี จบไปแล้วหนึ่งตา โอเค สี่ตา ระดับขึ้นไม่ค่อยเยอะนะ โหลดนาน ลุย เฮ้ยเขาก็มีเว้ยแต่เราต่อยก่อนอะ บัฟโจมตีติดไปด้วยเอาเด ใครใครจะมาขวางอีก ปัก ปักเรียบร้อย โอ้โหลดนานอีก โอเค ชิลมากอะ ธรรมดาแรงประมาณนี้ต้อง แย่แล้วนะสู้เหนื่อยแล้วนะ อันนี้วิ่งชนอย่างเดียวแล้วครับ แหมจะออกโล่จะออกโล่ แสนก็กว่าได้ โอ้ยเขามีต่อยสวนเว้ยแต่ตายไปซะแล้วจะบัฟโจมตีอ๋อ ปุก <laughs> ต่อยธรรมดาทีละสิบล้านอะ เข้ามาในฉากนี่จะ เอ้ยเลือดบ้านมันเท่าไหร่กันเนี่ย เก้าสิบเก้าล้านใช่ไหมเออคอยยังชัวร์ ถ้าเลือดบ้านสิบล้านก็ต่อยทีเดียว โอเคครับได้อีกสองตาชิวๆเลย อย่างนี้เอ๊ะตรงนี้มันจะน่าเบื่อไปหรือเปล่า ในส่วนที่สู้ Special Stage เนี่ย โอ้ต่อยหงายอ่ะ โอ้ กระจายโอ้ฟีเจอร์ ฟีดด้วย โอ้มีแถมด้วยอ่ะโกง โกงเหรอโกงเหรอเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเมื่อกี้ skill ออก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  โอ้กระทุ้งอ่ะ อ่ะงัดงัดกันงัดกัน เฮ้ยทำไมฐานพังแล้วอ่ะยังไปไม่ถึงตัวเลย skill ออกครับ พรวเดียว วงแตก ไอตัว buff เพิ่มเลือดถ้าจะสู้ถ้าจะชนไม่ไหวแล้วครับ ต้องเอาพวก ตัวบาวนักสืบมาช่วยขวาง โอเค ปิดท้าย เอ้ย มันก็สนุกเหมือนกันนะ รอดูว่าเขาทำอะไร รอดูว่าเขามันจะโชว์อะไรเรา นี่น่าจะด่านสั้นครับ กดโล่เลยแล้วกัน โอ้ออก skill ครับ buff โจมตีครับ อ่ะ ดูดิ มาแล้วบ่าวไม่ทันออก skill เว้ย ตายคาบ้านครับ อือหือ จบจริงๆแหละทีนี้ ดูซิว่าข้าพเจ้าจะแพ้หรือเปล่า แต่อันดับจะขึ้นยากก็เพราะคนอื่นก็เล่นเยอะกว่าเรานะ เนี่ยมันก็เติมได้อะ จ่ายห้ารูบี้ได้ห้าขนนกอะ คือถ้าจะเอาสูงกว่านี้ก็ จากสมมติสักหกสิบประมาณนี้ชิวๆใช่ไหม แค่อยากได้แปดสิบก็อาจจะต้องจ่ายสักห้าขนนกเพื่อได้เพิ่มอีกยี่สิบ ก็จะกำไรสักสิบห้า ก็อย่างนี้ก็พอได้อยู่ โอเคครับ ก็ปิดท้ายกันไปแล้ว ความโหดสุดหาหรือหัน ถ้าเลเวลสูงกว่านี้อีก โอ้โห แต่จะเก็บรูบี้ช็อปกบแดงแปดดาวให้ได้ คงต้องทำ super master ใช่ไหม อืม เจอไอดีก็เอาไปลองใช้ดูแล้วกัน เลือดขนาดนี้คงไม่ตายง่ายๆหรอก แต่ก็ต้องเลือกด่านด้วยนะว่าเอาด่านไหน <laughs> เป็นเลือกด่านยากๆก็หงายอยู่ดีนะ บอสมันตีเกินการคำนวณ โอเค สวัสดีจริงๆนะครับ บ๊ายบาย